สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพวกเราสองคนจาก
สวัสดีค่ะ
Landmark Estate นะคะ
Landmark Estate นะคะ
วันนี้พวกเราอยู่กันที่หมู่บ้าน
โคราชแผ่นดินทอง 4 นะคะ
โคราชแผ่นดินทอง 4 ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปชมบ้านกันสำหรับเส้นทางการมาก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันก่อนค่ะ
ก็ตั้งอยู่บนถนน สุรนารี2อยู่หลังเดอะมอลล์นะคะ เดินทางเพียงแค่ 5 นาทีเท่านั้นก็ถึงเนาะบริเวณนี้นะคะ ตอนนี้กำลังทำถนนเพิ่มเป็น 4 เลนเลย ก็คือจะเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้นกว่าเก่าอีก หมู่บ้านนี้สามารถเดินทางเข้าออกได้หลายเส้นทางเลยจะเข้าจากทางถนนมิตรภาพ หรือว่าถนนบายพาสขอนแก่นก็ได้ ก็อย่างโรงเรียนนะคะ อยู่ใกล้มากโรงเรียนสุรนารี2โรงเรียนปลูกปัญญาค่ะ เดินทางแค่ 2 นาทีก็ถึงแล้ว เดอะมอลล์นะคะ ก็อยู่หลังเดอะมอลล์ก็เดินทางเข้าจากทางด้านหลังได้เลยทะลุไปถึงเทอร์มินอลเซ็นทรัลหรือว่าเป็นโรงพยาบาลก็จะไปกรุงเทพธนบุรีนะคะ แล้วเส้นทางในอนาคตที่จะผ่านก็จะมีมอเตอร์เวย์ทางด่วนนะคะ ที่วิวสวยที่สุดด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นบริเวณหน้าโครงการนะคะแล้วก็จะขับเข้าไปหน้าหมู่บ้านก็จะมีระบบรักษาความปลอดภัยรปภ.ดูแลตลอด 24 ชั่วโมงเลย แล้วเราก็เลี้ยวขวานะคะ สุดซอยก็จะเห็นป้ายที่เขียนว่าซอย 4 แล้วก็เลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงไปเรื่อยๆ บ้านโซนนี้เนี่ยก็จะเป็นสีโทนฟ้าเขียวนะคะ ฟ้าเขียวอ่อนๆนะ ไม่ได้แบบแปดขนาดนั้น แต่หลังที่เราจะพาไปชมเนี่ยก็คือหลังสีชมพูเด่นมากค่ะ ตรงไปเรื่อยๆค่ะ อยู่ทางซ้ายมือค่ะ นี่ค่ะเราก็ถึงกันแล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์แผนที่ไว้ข้างล่างเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงหน้าบ้านแล้วนะคะ บ้านเลขที่
บ้านเลขที่
243 นะคะ /134 ค่ะ
บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้น มีพื้นที่ 55 ตารางวา แล้วก็มี 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำค่ะ
แล้วก็อยู่บริเวณโรงจอดรถ
โรงจอดรถค่ะ ก็ตรงนี้สามารถจอดรถได้ 1 คัน หรือถ้าไม่พอสามารถจอดข้างหน้าบ้าน
จอดข้างหน้าได้อีกนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หลังคานะคะ ตรงนี้เขาต่อเติมหลังคาให้ใหม่แล้วเนาะ
ใช่ ฝนตกแดดออกก็ไม่ต้องกลัวเลย
ใช่อ่ะบริเวณข้างๆค่ะ ตรงนี้
ตรงนี้เลยค่ะ
ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพื้นที่หน้าบ้านนะคะ ก็ตรงนี้เขาจะปูกระเบื้องให้เรียบร้อยใช่
กระเบื้องไว้ให้แล้ว
พื้นที่กว้างขวางเลย สามารถมาแบบเอาโต๊ะเอาเก้าอี้มานั่งชิลๆได้จิบกาแฟ
ชิลๆตอนเช้าตอนเย็น
ได้ค่ะ แล้วก็เราจะพาเดินชมรอบบ้านกันนะคะ ส่วนบริเวณรอบบ้านเนี่ยข้างๆบ้าน ก็จะมี พื้นที่โล่งสำหรับแบบปลูกต้นไม้ได้ปลูกหญ้าได้หรือว่าจะทำเป็นที่ปลูกสวนครัวก็ได้เป็นผักสวนครัวก็ได้นะคะแล้วตรงทั้งสามารถทำได้ทั้งสองฝั่งเลยนะเพราะว่าเป็น
พื้นที่ ปลูกต้นไม้ ใช่ค่ะทั้งซ้ายขวาก็คือพื้นที่
พื้นที่โล่งให้เลยแล้วก็จะมีห้องเก็บของแยกอยู่ข้างบ้านอีกก็คือดีมากเลยนะ
สามารถเก็บของแยกออกจากตัวบ้านอย่างเงี้ย
ใช่ ใค รมีของเยอะก็สามารถมาเก็บตรงนี้ได้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะพาเดินไปหลังบ้านกันค่ะ ค่ะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บริเวณ
โซนหลังบ้านนะคะก็เป็นโซนซักล้างตากผ้า
ใช่ ใช่พื้นที่ตรงนี้ค่อนข้างกว้างขวางเลยนะพื้นที่ใช้สอยเยอะมากเลยแล้วก็เขามีเติมหลังคามาจนสุ่
ใช
ดบ้านตรงนี้เลยแล้วก็เราจะมีแท้งน้ำกับปั๊มน้ำด้วยแท้งน้ำเนี่ยขนาด 1,100 ลิตรค่ะ แล้วก็ถ้าใครมีไอเดียใหม่ๆอยากเติมบ้านิ
ต่อเต มก็เติมตรงนี้ได
ใช่
้
ตรงนี้คือพื้นที่กว้างมากเป็นอีกห้องหนึ่งได้เลยค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปชมในตัวบ้านกันนะคะ
พื้นที่กว้างเลย
ก็ตรงนี้นะคะเป็นพื้นที่หน้าบ้านก็จะเป็นส่วนบริเวณระเบียงหน้าบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นเฉลียงสามารถมานั่งตรงนี้ได้สำหรับใส่รองเท้าหรืออะไรก็ได้ค่ะแล้วตรงส่วนประตู
ประตูนะคะก็จะเป็นประตูบ้านหลังนี้นะคะจะเป็น2ชั้นชั้นแรกก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะส่วนชั้นที่2จะเป็นมุ้งลวดนะคะบานเลื่อนเหมือนกันทั้ง2อย่างเนี่ยจะติดให้รอบบ้านเลยนะคะ
ค่ะตรงนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องนั่งเล่นนะคะเป็นพื้นที่ส่วนกลางของบ้านค่ะก็คือเพดานเนี่ยตรงเพดานนะคะก็จะเป็นเพดานฝ้าหลุม
ห้องนั่งเล่น แล้วก็จะมีไฟนะคะติดน่ารักมากเลย
ประดับไฟ ใช่ส่วนตรงกระเบื้องนะคะก็จะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่ปูกระเบื้องให้หมดทั้งบ้านเลยตรงนี้นะคะเป็นกระเบื้องแผ่นใหญ่สีครีมทำให้ดูแบบสะอาดตาดูบ้านสว่างมากๆเลยค่ะตรงนี้
แล้วความรู้สึกนะคะพอเข้ามาในบ้านเนี่ยบ้านหลังเนี่ยรู้สึกเย็นนะรู้สึกเย็นมากๆเลยนะ
ค่อนข้างเย็นเพราะว่าแบบด้วยกระเบื้องหรือเปล่า
ใช่ ไม่รู้เหมือนกันแต่ทำให้รู้สึกเย็นตอนอยู่ข้างนอกก็ยังรู้สึกแบบเอ้ยร้อนๆอยู่แต่พอเข้าข้างในก็รู้สึก
แต่เย็นนะ ใช่ เย็นใช่
เย็นขึ้นมาเลยค่ะ
ก็ ในส่วนห้องนั่งเล่นนะคะจริงๆแล้วอ่ะสามารถแบ่งห้องก็ได้เพราะว่าเราจะมีม่าน
ฉากกั้น
เป็นฉากกั้นอย่างนี้ นี่อย่างนี้เลยก็คือในส่วนบริเวณด้านหน้าอาจจะเป็น ก็คือใช่
ห้องนั่งเล่นด้านหลังก็จะเป็นห้องกินข้าวอะไรอย่างนี้ก็ไม่อยากให้แบบดูมีความ private ขึ้นก็เลยมีฉากกั้นขึ้นมาสักหน่อยเนาะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นบริเวณของห้องกินข้าวนะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นห้องครัว ของโซนห้องครัว
นี่ตรงนี้นะคะก็จะมีเคาน์เตอร์แล้วก็ซิงค์ให้
ล้างจาน
ตรงส่วนนี้แล้วก็ ส่วนบริเวณนี้ก็อาจจะเอาเคาน์เตอร์หรือเอาเครื่องครัวเอาตู้เย็นมาต่อเติมก็ได้ค่ะ ก็บริเวณชั้นล่างนะคะ ก็ยังมีห้องน้ำซึ่งถัดจากประตูโรงรถเนาะตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณห้องน้ำก็จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางค่ะห้องน้ำรับแขกไม่สามารถแบบไม่
อาบน้ำ
สามารถอาบน้ำได้
มีแค่โถสุขภัณฑ์แล้วก็ซิงค์ล้างมือพร้อมกระจกนะคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนขึ้นไปชั้น2กันนะคะบริเวณบันไดเนี่ยราวบันไดก็จะเป็นราวสแตนเลสเนาะแล้วก็มีลวดลายตรงนี้สวยงาม
แข็งแรงทนทานมาก
แล้วก็ตรงพื้น บันไดนะคะก็จะเป็นปูด้วยกระเบื้องนะจนถึงชั้นบนสุดเลยค่ะเดี๋ยวเราพาทุกคนไปดูกันค่ะ
กระเบื้อง
ค่ะพอเราเดินขึ้นมาถึงชานพักนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณกระจกบานใหญ่เนาะแล้วก็เป็นเพดานฝ้าเพดานยกขึ้นสูง ทำให้บริเวณชั้น2เนี่ยดูโปร่งขึ้นมาอีกทีค่ะ
เพราะว่าแสงเข้าแล้วทำให้แบบว่าตรง่
ใช
นี้แทบจะไม่ได้ต้องเปิดไฟเลย
เราก็อยู่ที่หน้าห้องนอนทั้ง3ห้องแล้วนะคะ บริเวณห้องแรกตรงนี้ขวามือ
ก็จะเป็นห้องน้ำ
ก็จะเป็นห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องน้ำก่อนเนาะ
ก็จะเป็นห้องน้ำที่แยกโซนเปียกโซนแห้งก็คือค่อนข้างกว้างเลยบริเวณเนี้ย ก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่น อ่างล้างมือ พร้อมกระจกชุดสุขภัณฑ์
ค่ะ ต่อมาเดี๋ยวเราพาไปดูห้องนอนเล็กกันนะคะ
นี่นะคะแล้วก็อยู่ในห้องนอนเล็กนะคะ ห้องนอนเล็กขนาด 10 ตารางเมตรเนาะ
ใช่ค่ะตรงส่วนพื้นนะคะ ก็จะปูด้วยกระเบื้องแผ่นใหญ่สีครีมทำให้ห้องสว่างขึ้นมาเลย ต่อมาก็จะเป็นก็จะมีบัว
บัว เป็นไม้นะคะ
เป็นไม้นะคะ
แล้วก็สีก็จะเป็นสีชมพูมีความแบบโอ้ย
ไม่ใช่ชมพูอย่างเดียวเป็นชมพู
เขียวเขียวมิ้นท์
เขียว ใช่ เพิ่มให้ห้องดูแบบมีความน่ารัก และส่วนตรงเพดานนะคะ
ลูกเล่นลูกเล่นหน่อย
ก็จะเป็นเพดาน
หลุม
หลุม ใช่ มีความแบบเจ้าหญิงอยู่เนาะประมาณนึง
ใช่ แต่ก็แอบมีบัวเป็นไม้แบบว่ามาตัดความแบบโอ้คลาสสิกนิดนึง
ใช่ แล้วก็จะมีไฟสวยงามตรงนี้นะคะ
เจ้าหญิงมาห้องเนี้ย
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีหน้าต่าง2บานเนาะจะเป็นมุมนี้รับลมแล้วก็เพื่อช่วยให้ห้องสว่างด้วย
ใช่ค่ะ
ก็นี่ ตรงนี้น่ารักมาก น่ารักมากแบบมีเล็กๆระเบียงเล็กๆรับลมตรงนี้เนาะ
มีระเบีย งรับลม
โอเค ประตูมาพูดถึงประตูกัน
ประตูก็เป็นประตูไม้นะคะลายค่อนข้างแบบ
เป็นไม้เลยอ่ะ
คลาสสิกนิดนึง ก็ลายไม้เลยแล้วก็ วงกบก็จะเป็นวงกบไม้นะคะ
ใช่ พอเปิดออกมาปั๊บ เราก็จะมีการกระแทกตรงนี้ค่ะ
ไม่กระแทกนะ
ใช่
ไม่ขยับด้วย
โอเค
โอ้ แรงอ่ะ
ไม่มีแรงอ่ะ
นี่นะคะก็คือห้องนอนขนาดกลางเนาะ
ห้องที่ 2
ขนาด 12 ตารางเมตรนะคะ
ค่ะห้องนี้ก็จะเป็นห้องใหญ่ขึ้นมานิดนึง
ใช
แล้วก็จะมีกระจก
่
มีหน้าต่าง2บานนะคะ
บ้าน มีแอร์ด้วย
ใช่ให้แอร์ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ตรงส่วนฝ้าเพดานเนี่ยก็จะเหมือนกันก็จะเป็นทำเป็นฝ้าหลุมเหมือนกันเลยตรงนี้สวยงามใช่อ้าวห้องนี้โทนเปลี่ยนใหม่ค่ะทุกคน
แต่แค่เปลี่ยนสี สีส้ ม ส้มชนม
ส้ม ใช่ ค่ะแล้วก็จะเป็นอีกสไตล์หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็จะคล้ายๆกันนะคะ ตรงกระเบื้องแล้วก็ประตู
ใช่ค่ะโอเค
เดี๋ยวเราจะพาไปชมห้องนอนใหญ่กันเลยค่ะ แล้วก็มาถึงห้องใหญ่กันแล้วทุกคน
ห้องนอนใหญ่นะคะขนาด 14 ตารางเมตร
ก็ห้องนอนนี้จะพิเศษตรงที่ว่ามีห้องน้ำในตัว แล้วก็มีระเบียงขนาดใหญ่นะ
ใหญ่มาก
แล้วก็จะมีหน้าต่างอีก1บานนะคะ
แล้วก็มีแอร์อีกหนึ่งตัวนะคะ
อุ้ยเยอะมากเลยโทนห้องก็เปลี่ยนไปอีก โทนสีนี้ ห้องนี้เป็นโทนแบ่บ
ใช
ชมพูไหมชมพูเขียว
ชม ไม่ห้องเนี่ยจะเน้นเขียวชมพู
เขียวชมพูค่ะ ส่วนตรงฝ้าเพดานก็จะเป็นฝ้าหลุมเหมือนเดิมนะคะเหมือนกัน
เหมือนเดิม
แล้วก็จะมีอุ้ยเขาเหมือนมีแถมสติกเกอร์ดาวให้ด้วยนะ ตอนคืนก็จะเหมือนนอนดูดาวอย่างเงี้ย ค่ะเดี๋ยวเราพาไปดูห้องน้ำกันนะ
ค่ะ
ห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะมี
อ่างล้างมือพร้อมกระจกนะคะแล้วก็โถสุขภัณฑ์แล้วก็ที่ฝักบัว
ฝักบัวนะคะ ก็จะไม่ได้แยกโซนเปียกโซนแห้งเนาะ
ใช
เพราะเป็นห้องน้ำส่วนตัวค่ะ
่
นี่นะคะ เราก็พาชมบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปจุดเด่นของบ้านนี้กันเลย
จุดเด่นของบ้านหลังนี้กันนะคะ
ค่ะ ก็คือบ้านหลังนี้อยู่ใจกลางเมือง
ใจกลางจริงๆอยู่หลังเดอะมอลล์เลยอะ
ใช่
แบบ
ก็คืออยู่ใกล้กับทั้งสถานที่ศึกษา สถานที่ทำงาน แล้วก็แหล่งช้อปปิ้งสถานศึกษาเนี่ยอยู่ใกล้มากๆนะคะ ติดกับสุรนารี2 แล้วก็โรงเรียนปลูกปัญญา เดินทางแค่2นาทีค่ะ ส่วนห้างหรือแหล่งช้อปปิ้งต่างๆเนี่ย โอ้โห แถวนี้ค่อนข้างเยอะเลย
ครบมาก
ก็อย่างเช่นเดอะมอลล์ เทอร์มินอล เซ็นทรัล นะคะ
แมคโคร
แล้วก็ส่วนโรงพยาบาลนี่ก็มีอีก ก็คือติดกับโรงพยาบาลกรุงเทพธน
ใช่ เทพทน
แล้วก็มีมหาราชแล้วก็เซนต์แมรี่
มหาราช แล้วก็เซมรี่
คือเอาจริงๆว่าแบบ
มันครบมากอ่ะมันคือแบบ
ที่ทำเลตรงนี้คือแบบ
ทองมากเวอร์
ใช่ แล้วก็การเดินทางก็ค่อนข้างสะดวกด้วย สามารถเข้าออกได้หลายเส้นทาง
ใช่ค่ะ
จะเป็นถนน
มิตรภาพหรือไม่เส้นนี้ก็ออก
ก็ไปพาสขอนแก่นด้วยตรงนู้นค่ะ
ใช่
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขารีโนเวทบ้านให้ใหม่เลย ก็คือทาสีให้ใหม่ทั้งหลัง
ทาสี แล้วก็มีแทงน้ำปั๊มน้ำอะไรให้ด้วยค่ะ
ใช่
แอร์ด้วย2 ตัวนะ
แล้วก็มีแอร์ให้2ตัวที่ในห้องนอนนะคะ ห้องนอนใหญ่
ใช่ค่ะ แล้วก็มีหลังคา
ค่ะ
ต่อเติมหลังคาออกมาลงจอดรถแล้วก็ทางหลังบ้านด้วยค่ะ
ใช่ แล้วจริงๆก็คือบริเวณในบ้านเนี่ยค่อนข้างเย็นแล้วก็โปร่งประมาณนึงนะคะ ที่ตรงเนี้ยแบบ
ราคาแบบถูกมาก
ใช่
ทำเลทอง ใกล้สถานที่ทุกๆแบบ
คือ ราคาเพียง 3,600,000 บาทค่ะ คือต้องบอกก่อนว่าราคาเนี้ยไม่สามารถหาที่ไหนในแถวนี้ได้อีกแล้ว ในหมู่บ้านนี้
มาก
ทำเลตรงนี้นะคะ คือตรงนี้ถูกมากๆ ถูกที่สุดค่ะ ค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์แล้วก็ไลน์ที่ให้ไว้ข้างล่างนี้ได้เลย
หรือนะคะ ถ้าใครอยากจะ ฝากขายฝากเช่าที่ดินหรือว่าอสังหานะคะ ก็ติดต่อเรามาได้เลยค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าใครอยากให้เราพาไปชมบ้านสวยๆอย่างนี้อีกก็อย่าลืมติดตามช่องของเรากันนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์และกด subscribe พวกเราด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราสองคนจาก Landmark Estate ขอตัวลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ